ไก่ตัวสีขาว เป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์ไทยบาร์
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าวันแล้วค่ะ
ห้าวันนะแล้วตัวสีดำอะครับ
ตัวนี้เป็นบาร์พลีมัทร็อค
บาพิมรอายุเท่าไหร่ละ
อายุสี่วัน
อ่าฮะ แล้ววางลงบนพื้นสิ โอเค ถ้าสังเกตนี่คือตัวไหนใหญ่กว่า
ตัวนี้
ทำไมถึงใหญ่กว่า
ตัวนี้เป็นตัวผู้
อ๋อ อีกตัวเป็นตัวเมีย
ใช่
ซึ่งการแยกเพศตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ เพราะว่าไข่เราจะเกิดอีก <coughs> จะมีฟักอีกทีเมื่อไหร่เนาะ
วันที่ห้า
วันที่ห้าเนาะ เดี๋ยวจะมาดูว่าการแยกเพศเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็น น่ารักมากเลย นานๆจะได้ออกมาข้างนอกทีมเนาะ
แต่ตัวนี้โตแล้วก็เลยแยกยากหน่อย
อ่า โอเค ต้องแยกก่อนกี่วันเนาะ
ประมาณ หนึ่งวัน
หนึ่งวัน โอเค เดี๋ยววันที่เท่าไหร่มันฟักนะ
วันที่ห้า
อีกทีวันที่ห้า เดี๋ยวมาสอนวิธีการแยกเพศไก่เนาะ ไก่น่ารักเนาะ